นะครับ คันนี้จำฮอนนะครับมีสินค้าเข้าใหม่ 1 คันนะครับ DC-70 แบบรองกระสอบปี 56 เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้สภาพแห้งเดิมนะครับ เดี๋ยวรายละเอียด จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามดูในคลิปเลยนะครับ อันนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ชุดโอนพร้อม เครื่องดีนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ เนื้อตัวแห้งเดิมนะครับ ก็จะมีแต่งเพิ่มก็จะมีคอสปริง นะครับ ติดตั้งมาแล้วนะครับ ปากเลน คอเลน นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมแห้ง นะครับเดี๋ยวมาไล่ดูกับเจ้ามะฮ้อนพร้อมกันนะครับ ชุด แขนดาวนะครับ ชุดนี้ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีเชื่อมมานะครับ โครงสร้างต่างๆก็เดิมแห้งนะครับ เดิมแห้งนะครับเนื้อตัวก็จะมีแผลรอยบุบตรงนี้นะครับ ขอบบน นะครับกับตรงทางเข้า สองจุดนี้นะครับที่เห็นได้ชัดเลย นะครับเครื่องยนต์แห้งเดิมนะครับไม่เคยแกะนะครับเครื่องเพราะมาก ตู้นวดสวยนะครับ โครงตู้ท่อสกรูต่างๆเป็นลักษณะรถเดิมแห้ง นะครับ เฟรมก็ไม่มีร้าวนะครับ เดิมๆเนื้อตัวแห้ง มาดูชุดในตู้นวดกันนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีตะแกรงนะครับ ที่ปะมานะครับ2ชิ้น ตะแกรงคัดแยกสมบูรณ์ดีนะครับ แผงข้างไม่แตกนะครับ รถเดิมแห้งจริงนะครับคันนี้ ไล่ดูพร้อมกัน ครับก็จะมีตัวนี้นะครับ แผงข้างรางสกรู2นะครับ ที่มีเชื่อมมาจากเจ้าของเดิมนะครับตัวนี้ซ่อมได้ครับเก็บงานแบบ ให้เหมือนเดิมได้นะครับ ช่วงล่างนะครับ แท็กก็ยังดีอยู่นะครับทั้งสองข้าง ใต้คอศูนย์คอครับ ไม่บิดไม่เสียศูนย์นะครับเสาคอเสาตู้นะครับ เสาตู้ไม่มีเชื่อมไม่มีร้าวไม่มีดามมานะครับ เสื้อเกียร์แห้ง เดี๋ยวจำฮอนจะติดเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะพาลองระบบกันนะครับ เครื่องนิ่มดีเลยครับ นะครับ หลังจากที่ลองไปแล้วนะครับ เกียร์ไม่มีหลุดนะครับ เลี้ยวไม่มีดีด หมุนโชว์แล้วนะครับ ราคาคันนี้นะครับ จำฮอนตั้งไว้อยู่ที่ 248,000 บาทนะครับ เพราะว่ามีเก็บงานเพิ่มไปบางส่วนแล้ว 248,000 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคานี้ราคาเบาๆ ลูกค้าก็ไปเก็บงานบางจุดเอานะครับ เพิ่มเติมเอานะครับ โอเคนะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0910206555 หรือมาดูรถได้ที่อู่จำมะฮ้อนเจริญยนต์นะครับ ตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ 5 ถนนสายสุรินทร์จอมพระนะครับ อยู่ใกล้บายพาสใหม่เลี่ยงเมืองสุรินทร์นะครับ สวัสดีครับ